ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ถือโอกาสเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ ก็เดี๋ยวจะล้าง Air โฟร์ ไปด้วยเลยนะครับ ก็อันนี้คือตำแหน่ง Air โฟร์ นะครับ หรือว่าเขาเรียกเซ็นเซอร์วัดอากาศนะครับ แล้วก็อุณหภูมิอากาศท่อไอดีที่เข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ ก็ขันสกรูเอาสองตัว อันนี้ผมจะไม่ถอดปลั๊กนะครับ เพราะว่าบางครั้งรถที่ใช้งานมาเยอะๆปลั๊กมันจะกรอบแล้วมันจะแตกง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวขันสกรูออกเลยครับ นี่ก็ขันสกรูมาแล้วสองตัว ก็ถ้ารถคันที่ปกติจะมีกิฟล็อกนะครับ แต่ตัวนี้กิฟล็อกผมหักแล้วข้างหนึ่งก็จะดึงออกได้เลย ครับผมแล้วก็ยก Air โฟร์ มาได้เลยแบบนี้ครับ นี่คือหน้าตาของ Air โฟร์ ครับ ก็ส่วนน้ำยาทำความสะอาดก็ใช้พวกนี่นะครับ น้ำยาทำความสะอาดหน้าสัมผัส หรือพวก Contact Cleaner นะครับ ถ้าไปร้านทั่วร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีขายนะครับ ตัวนี้ ก็ราคาแล้วแต่พื้นที่นะครับ ที่ผมซื้อมานี้ก็กระป๋องละหนึ่งร้อยบาท ก็เดี๋ยวมาทำความสะอาดกันเลยปล่อยทิ้งไว้แห้งสักครู่นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือด้านในของตัว Air โฟร์ Sensor ห้ามใช้ลมแรงๆเป่านะครับ เดี๋ยวจะทำให้ตัว Air โฟร์ Sensor เสียหายนะครับ โอเค พอมันแห้งเสร็จก็ประกอบทุกอย่างกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม